สวัสดีครับ วันนี้ร้าน OK Watch จะมาแนะนำนะครับการตั้งค่าบริเวณความปลอดภัยหรือ Safe Zone นะครับให้คุณลูกค้านะครับเข้าที่แอปพลิเคชัน C-Tracker สอง นะครับให้คุณลูกค้าเข้าเมนูบริเวณความปลอดภัยนะครับ นะครับจะเป็นไอคอน ตัววงกลมนะครับ นะครับแล้วก็กดรับทราบนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับกดเครื่องหมายบวกครับ เมื่อคุณลูกค้ากดเครื่องหมายบวกนะครับให้แตะที่จุดพิกัดนะครับ จะโชว์เป็นรัศมีวงกลมนะครับตัวรัศมีวงกลมนะครับสามารถตั้งน้อยสุดได้สองร้อยเมตรนะครับ น้อยสุดสองร้อยเมตรแล้วก็ได้กว้างสุดนะครับ สองพัน เมตรนะครับหรือสองกิโลนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถที่จะตั้งชื่อนะครับว่าจุดที่เราตั้งนะครับจะเป็นจุดที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะครับ สามารถใส่ชื่อเพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าจุดนี้ที่เราตั้งเนี่ยเป็นจุดไหนนะครับ เมื่อน้องออกจากจุดที่ตั้งนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับมาที่ปกครองนะครับว่าตัวนาฬิกาได้ออกพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับถ้าคุณลูกค้าติดปัญหาการใช้งานขั้นตอนไหนสามารถสอบถามช่องทางบริการหลังการขายได้เลยนะครับขอบคุณครับ